สวัสดีครับ ผมเกษตรดาวรุ่งนะครับ วันนี้จะพามาชมไร่นาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ของลุงสวนที่ท่านทำข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ ต้นสูงแข็งแรงมากรวงเต็ม ลมพัดไม่มีล้มเลยครับผม ที่อยู่ตำบลฝ้ายโศกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ใส่เลสลาวาไม่ได้ใส่แร่ภูเขาไฟ แต่ฝั่งนี้ของคุณพ่อสวนนี่ใส่ต้นแข็งแรงมากครับ ไม่ล้มเลย แกใช้แบบใบหยกรองพื้น 25 กิโลต่อ1ไร่นะครับผม โอ้แกดีใจอย่างมากเลยครับ ดูเป็นตาออนซอนหลายข้าวงามมาก สุดยอดเลยครับ สุดยอดมากครับ โอ้โห สุดหูลูกตาเลย มามามาหนุ่มระวังล้ม ค่อยๆเดินมา โอ้โห นู่นนะครับ สุดหูลูกหูลูกตาเลยปีนี้ กะว่าจะเอาไร่ละตันนะครับ ปีนี้นะครับ โอ้โห มันได้แน่นอนนะดูทรงแล้วดูรวงนี่ เต็มเม็ดเลยน้ำหนักนี่รวงนี่น้ำหนักดีมากเลยครับ โอ้โห เป็นอาออนซอนจริงๆ <laughs> สวยครับสวย โอ้สุดยอดเลย แร่ภูเขาไฟใบหยกของเรา ครับ สนใจก็เนี่ยครับ 0626798848 ครับผม โอ้โห ติดต่อได้เลยครับ เกษตรดาวรุ่ง ครับผม งาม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 สะออนสะออน โอ้ยสุดยอดเลยข้าวปีนี้ ได้แน่นอนครับไร่ละตันนี่แม่จบแล้วใส่เบอร์ไปแต่บันทึกบ่แล้วก็ใส่เบอร์บ่